ดีครับ FC ลุงพลป้าแต๋นยามมื้อเช้าครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แม่ตะเคียนโสรภีบ้านลุงพลกกอกครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้โตโต้โสนแย้มนะครับ มื้อนี้สิมาไหว้นะครับ ไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ กับแม่ตะเคียนโสรภีนะครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับ กะสิไหว้นะครับ ก็จะไหว้แม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็จะพาคุณผู้ชมดูนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นผมก็มีธูปเทียนนะครับ ซึ่งบูชาเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีแป้งนะครับ แล้วก็มีคาถานะครับ มีสิ่งที่จะต้องพูดนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตจุดธูปเทียนก่อนนะครับ โอ้ สวยกัน สวยมากเลยนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ โอ้ ต้องเป็นเทียนนะครับ ประมาณ 10 เล่มนะครับ สาธุ นะ สาธุ ลูกหลาน นะ เทียน เทียนปักลงไป อันนี้ธูปครับ ธูปครับคุณผู้ชมครับ ธูป ซึบนะครับ จุดธูปก่อนครับ จุดเทียนก่อน แล้วเราค่อยจุดธูป นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เราก็จุดธูปเทียนนะครับ ตอนนี้เราจะ โตโต้จะพาไหว้เจ้าแม่โสรภีนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านคุณลุงพล ชัยพล วิภานะครับ ตอนนี้ สาธุครับ ยกเสือเก้าเท้าเสือโหนะครับ ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวนะครับ อันนี้พูดเป็นภาษาภูไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไหว้นะครับ คำไหว้ของแม่ตะเคียนโสรภีนะครับ คำไหว้ ตั้งนะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ จิตตะจิตตัง แม่นางตะเคียน โสรภีเทวทิตา เมตตังจะปิยังมะมะมหา โพมหาโพคัง มหาทนัง ปูเชมิ น้ำอบน้ำปรุงพวงมาลัยดอกไม้น้ำหอมกล้วยมะพร้าวน้ำเปล่าหมากพลูอันนี้เป็นสิ่งที่นำมาถวายท่านวันนี้ผมก็นำ แป้งหอมนะครับ หรือว่าน้ำหอมนะครับ น้ำหอมแห้งมาถวายแม่ตะเคียนโสรภีนะครับสาธุแม่ตะเคียนขอเฮอคุ้มครองปกปักรักษาเด้อโตโต้นี่แหละพร้อมครอบครัวนะครับ แล้วก็ ญาติมิตรสหายขอให้มีความสุขความเจริญขอให้มีโชคมีลาภเกิดแก่ลูกแล้วก็ ครอบครัวนะครับ ขอบคุณครับสาธุสาธุสาธุ สาธุ ครับ โอเคครับวันนี้กะ หลังจากนี้ผมก็จะ ไปทาแป้งนะครับทาแป้งนะครับ ถูแม่ปกปักรักษาลูกหลานเด้อ ทาแป้งนะครับ สาธุ โอ้โหโหลาบลูกหลานเด้อ ขอซื้อลอตเตอรี่เด้อ สาธุโอ้ยงาม งามน้อยแม่งาม ขอให้หมานเด้อขอให้ลูกหมานหมาน เรามาจะสาธุ นี่แหละน้ำอบน้ำหอมเพิ่นนะครับ นอกจากนั้นกับน้ำฟ้า ไว้นะครับเห็นเพิ่นเอาเลนฟ้าไว้นะครับ สาธุอ้าวขอให้หมานเด้อ สาธุพี่น้อง นี่ละ ครับ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ เจ้าแม่ตะเคียนโสรภีนะครับ ก็ แป้งป๋องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะถามเพื่อนก่อนว่า จะขอกลับไปเป็นสิริมงคลได้ไหมหรือว่าจะต้องถวายเพื่อนเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ที่วันนี้ผมอยู่ที่ เจ้าแม่ตะเคียนโสรภีที่บ้านลุงพลชัยพลวิภาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโตโต้สโนแย้มครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ